ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลผู้บริหารสถานศึกษา
สวัสดีครับ โรงเรียนบ้านห้วยคุรุประชาคาร ยินดีต้อนรับครับ
โรงเรียนบ้านห้วยครุประชาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 บ้านห้วย ตำบลห้วย อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนชาย 46 คน นักเรียนหญิง 48 คน รวมทั้งสิ้น 94 คนจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 10 คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร 1 คน ครูประจำการ 5 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ภายใต้การบริหารสถานศึกษาของนายอำนาจอัปการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยครุประชาคาร 1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษาจัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เป็นระบบที่สถานศึกษาร่วมกับชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้การกำกับดูแลและสนับสนุนส่งเสริมของหน่วยงานต้นสังกัด ผู้เรียนทุกคนจะได้รับบริการด้านการศึกษาที่มีคุณภาพจากสถานศึกษา เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามที่กำหนดในมาตรฐานหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างมีขั้นตอน เพื่อให้สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนด 2. ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนาหลักสูตร ศึกษา วิเคราะห์ เอกสารหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสาระ นำหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน และบริหารจัดการการใช้หลักสูตรให้เหมาะสมมีการนิเทศการใช้หลักสูตร ติดตาม ประเมินผล และปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่หลากหลาย พัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาอย่างต่อเนื่อง 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา จัดทำรายละเอียดแผนงบประมาณ แผนงานโครงการ ตามตัวชี้วัดความสำเร็จของสถานศึกษา โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา จัดสภาพแวดล้อมบริเวณโรงเรียน อาคารสถานที่ให้พร้อมสมบูรณ์มากที่สุด โดยระดมทรัพยากรจากแหล่งต่างๆสนับสนุนอย่างเต็มที่ เน้นความสำคัญและความจำเป็นของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การป้องกันและการช่วยเหลือปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้นกับนักเรียน 4. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ส่งเสริมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทุกปี ร่วมมือร่วมใจและร่วมเรียนรู้กับครูตามกระบวนการ PLC สู่คุณภาพการจัดการเรียนรู้ที่เน้นความสำเร็จหรือประสิทธิผลของผู้เรียนเป็นสำคัญ 5. ด้านงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย 1. เป็นประธานกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอปทุมราชวงศา 2 2. เป็นกรรมการสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอปทุมราชวงศา 3. เป็นกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอำนาจเจริญจำกัด การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เที่ยงตรงและเที่ยงธรรม ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด พัฒนาตนเองและพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ โดยยึดหลักแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ เข้าร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ หรือองค์กรวิชาชีพเพื่อพัฒนาความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามขององค์กร สังคม และสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ผลงานที่ประสบความสำเร็จ 1. โรงเรียนมีคะแนน NT ปีการศึกษา 2562 สูงกว่าระดับประเทศ 2. โรงเรียนมีคะแนน O-NET ปีการศึกษา 2562 สูงกว่าระดับประเทศ 3. โรงเรียนได้รับรางวัลพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2560 ถึงปีการศึกษา 2563 4. สถานศึกษาผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 ประเภทผลงานดีเด่น 5. สถานศึกษาได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับทอง ปีการศึกษา 2563
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย